แม่ครูแตนซัดชาวเน็ต อย่าเอาแต่ใจ อย่าหลับหูหลับตาปกป้องนุ่นอย่างเดียว ลั่น ห้าสิบถึงหกสิบ คนไม่คุยกับนุ่นก็ฟังเหตุผลกันบ้าง หลังจากที่ลิเกสาวชื่อดังอย่างนุ่นเนตรชนก หรือที่หลายคนเนี่ยรู้จักกันในบทบาทดำดงนั่นเองค่ะ หรือนุ่นดำดงนั่นเอง ออกมาไลฟ์สดพร้อมกับน้ำตา ประกาศว่าตนเองนั้นเนี่ยได้ออกจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรแล้ว เพราะอึดอัดใจด้วยคนทั้งคณะไม่มีใครคุยด้วยเลย
แต่หนูก็ได้มาพูดในส่วนของหนูแล้วว่า หนูได้คุยแล้วนะคะทุกพี่ๆทุกคนหนูได้คุยแล้วได้เคลียร์แล้ว แต่หนูก็ได้คำตอบอันนี้มาหนูก็หนูก็มาบอกในในส่วนของหนูค่ะหนูก็วันนี้หนูก็ถอยออกมาค่ะถอยออกมาหนูไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง หลังจากนี้มันจะเป็นยังไง หนูก็สู้ค่ะ
จากนั้นค่ะ แม่ครูแตนหนึ่งในผู้ใหญ่ที่ดูแลคณะลิเกศรรามน้ำเพชรเนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์สด ชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่านุ่นส่งเมสเสจสั้นๆมาว่าหนูขอลาออก นี่เป็นการตัดสินใจแต่งงานเราต้องเดินต่อไป ใครที่ซื้อบัตรทางออนไลน์หรือตั๋วหน้าเวที แม่แก้วประทัดดำดง แต่เราไม่มีดำดงที่เป็นนุ่นแล้ว ใครจะขอเงินคืนได้ ติดต่อกับทางแอดมินเลย เรายินดีคืนเงินเต็มจำนวน อ่าเรื่องราวจะว่าอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังจากปากแม่ครูแตนกันเลยดีกว่าค่ะ
นุ่นส่งข้อความลาออกเพราะฉะนั้นในแง่ของ คณะ เขาลาออก เราต้องทำยังไงตอนที่ตอนที่ป้าอะไลฟ์ครั้งแรกแล้วมีคนเข้ามาในนี้บอกว่าน้องลาออกแล้วค่ะน้องลาออกแล้วค่ะป้ายังไม่ได้พูดเรื่องลาออกเลยนะเพราะว่าป้าถือว่าป้ายังไม่ได้เห็นอะไรป้าจะไม่เอาคำพูดของคนที่เล่ามาเป็นมาเป็น มันจุดแล้วแบบไปต่อยอดให้มันผิดทิศผิดทางอะป้าก็งงไงแต่เขาตัดสินใจแล้วพูดเอาชนะอ่ะโอ้ใช่นุ่นถูกคนเดียวทั้งคณะผิดหมดเลย ที่ไม่พูดกับนุ่นเนี่ยถ้าพูดป้าเนี้ยป้าป้าพูดแบบเนี้ยหนูคิดยังไง คนอีกห้าหกสิบคนผิดหมดเลย ก็ไม่คุยกับนุ่นเขา เนี่ยคือเอาสะใจถ้าพูดแบบนี้คือเอาสะใจ เอาเหตุผลสิลูกเนี่ยกำลังกำลังมาหนูต้องการเหตุผลไม่ใช่เหรอหนูต้องการสาเหตุไม่ใช่เหรอตรงนี้มีเหตุผลที่หนูหนูฟังเหตุผลหนูอย่าเอาสะใจลูกเดี๋ยวพอเอาสะใจแล้วก็ไปเอาหน้าออกมาด้วยกูนึกอยากจะด่าอีป้าเนี่ยกูก็ด่าพูดไม่ถูกหูแค่นั้นเหตุผลของพวกหนูมีแค่นั้นที่จะต้องมาด่าป้า เอียงมั่งไม่ตรงมั่งอะไรมั่งเนี่ยแต่นี่ กำลังพูดถึงป้า กับไอ้นุ่น จริงๆแล้วอะมันยังไม่ไม่ไม่เป็นเรื่อง คณะเป็นเรื่องป้ากับนุ่นว่าแล้วป้าก็ยังไม่ได้ว่าอะไรมันสักคำ ป้าแค่บอกว่าถ้ามันตัดสินใจแล้วมันสบายใจแล้วฉันไปบอกนุ่นมันกลับมาเธอเห็นกับแม่เลย เราคิดดิ ถ้ามันกลับมาแล้วมันไม่สบายใจจะไม่เห็นกับเราอะเราเห็นกับตัวไหม ถูกไหมเหมือนเวลาสมมติลูกชายเรามีเมียแล้วเราไม่พอใจเมียลูกระหว่างเมียมึงกับแม่มันจะเลือกใครแล้วในที่สุดลูกเลือกแม่นี่คือมึงชนะ ชนะเมีย เนี่ย ไม่เราไม่ต้องการชนะ ถ้าเรารักลูก เราก็ต้องให้ลูกอยู่กับความสุขของลูก แค่แค่นั้นเองนี่คือป้าเลย จริงๆเพราะว่าถ้าป้าถ้าลูกเลือกป้า นั่นหมายความว่า เราพอใจแต่เราไม่ได้กลับย้อนกลับไปความรู้สึกของลูกเลยแล้วลูกจะทุกข์ใจไหม นั่นแหละ แล้วเรื่องอะไรป้าจะต้องมาทะเลาะกับแฟนคลับของไอ้นุ่นเพื่อไปผลกระทบกับไอ้นุ่นอีก บอกก็อย่าหลับหูหลับตาปกป้องกันแบบไม่เอา เอาไทยเอาตังเกียเลยคนด่าป้าก็มีป้ารู้ แต่ป้าเชื่อเลยเลยว่าคนที่ด่าป้าไม่มีสมอง เพราะอะไรรู้ไหม ไม่ฟังเหตุผล ที่พูด จะเอาแต่เอาแต่ใจ เอาแต่ความ แซ่บของตัวเองลุกขึ้นมาปกป้องกูรักของกูประมาณนั้นน่ะ เพราะว่าป้ากล้าพูดได้เลยว่าทุกประโยคของป้า ป้าพูดผ่านสมอง และป้าก็ต้องรับผิดชอบคำพูดของป้าป้าพูดได้เลยว่า คำพูดเป็นนายตัวเองคือของจริง ถ้าเราพูดเอาสนุกพูดเอามันพูดเอาฟาดฟันประจันบานเห็นไหว้สวยรวยกระเช้ามาเยอะมากแล้ว เอาชนะค้านกันแบบแล้ววันหนึ่งฉันจะต้องมาฟาดฟันกับป้าเนี่ยเรื่องอะไรสมมติป้าฟ้อง แล้วเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาหนูจะต้องมาเสียเรื่องอะไรเพราะฉันรักนุ่น ถามไอ้นุ่นยังว่ามันรู้จักหนูหนูดีหรือเปล่ามันจะเข้ามาโปรเทคหนูแค่ไหนเพราะตัวป้าเองยังไม่ได้มีปัญหาอะไรกับไอ้นุ่นเลยสักกระจิ้วเดียว ข้างหลังบ้านไม่ใช่ไม่วุ่นนะ มีคนมา ข่าวมันออกไปแล้วไง ป้าไลฟ์เนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่มันไลฟ์เนี่ยคือเยอะไปถึงเพจนู่นนี่นั่นลงแล้ว หลังน้ำตาทั้งน้ำตาท่วมจออะไรเงี้ยเพราะมันเป็นคนดัง ใช่ไหมก็มีใครที่ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือทางที่ตัวหน้า กับแม่แก้วปะทะดำดงเนี่ย ไม่มีดำดงที่เป็นนุ่นแล้ว ใคร จะยื่น จำนงขอเงินคืน ได้ ได้ก็ติดต่อทางทางที่หนูกับแอดแอดมินเลย นะลูกนะเออเอาแบบเอาสลิปได้แบบของเงินคืนเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะคะ อันนี้พอเราต้องไอ้นี่ฝ่ายขับเคลื่อนงานหน้าเวทีเราต้องตัดสินใจเลยเพราะมันเนี่ยมันมันเดือนพฤษภาแล้วเพราะเดี๋ยวเราต้องเรียกซ้อมแล้ว แล้วมิถุนาเราแสดงแล้วป้าถามเขาต่อไหมว่าลาออกเพราะอะไรเป็นอะไรไหมมาคุยกันก่อนไหมป้าจะไปถามเขาตรงไหนล่ะคะลูกเขาไม่โทรหาป้าแล้วเขาไม่ได้มาปรึกษาอะไรป้าเลย ก่อนหน้านั้นไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องอะไรปรึกษาป้าได้หมด อกหักรักคุดปรึกษาได้หมดแต่ไม่โทรมาเลยแล้วป้าก็ไปปั๊บประมาณจะเสือกไหมแล้วก็ต้องกลัว แล้วสำหรับเนี่ยเบลเข้ามาสำหรับป้าเป็นที่ปรึกษาของเด็กกับทุกคนในคณะอยู่แล้ว แล้วมันรู้ไหมมันรู้แหละ มันไม่ได้โกรธป้า ป้าก็ไม่ได้โกรธอะไรมัน เราไม่มีเรื่องกัน แต่มันเลือกที่จะ ส่งข้อความ มาบอกลาออกกับ ทางดวงแก้วเอาส่งข้อความมาบอกดวงแก้วว่าหนูขอลาออก แค่นั้น ว่าคนในคณะไม่มีใครคุยด้วยมันเป็นยังไงล่ะอ่ะถ้าสมมติคนเราลองนึกดีๆที่คนในคณะไม่รู้กี่สิบ คนในคณะไม่มีใครคุยกับหนู มึงเป็นอะไร แสดงว่ามึงต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่มีใครคุยกับหนูเนี่ย คนทั้งคณะเขาจะลุมเกลียดมึงเดี๋ยวไม่มีสาเหตุไป ชั่วข้ามคืนหรือทั้งหมดเลยเหรอหรือว่าจะบอกว่าอิจฉาเขาอิจฉามึงทั้งคณะเลยเหรอหรือยังไง ถูกไหมล่ะน้อยใจก็อาจจะเป็นไปได้จะน้อยอกน้อยใจไม่ต้องอะไรก่อนหน้านั้นอ่ะเอาจริงๆนะก่อนหน้านั้นอ่ะ พอใครคุยกับเองก็มีปัญหา ว่ามาเกาะกระแสเองมั่ง ใครกำลังไลฟ์อยู่ดึงเองเข้ามาคุยมั่งหรือเกาะเอเองถ่ายรูปมั่ง ก็ว่าเกาะกระแสหมดเลย ก็แม้ขนาดป้าแท้ๆก็ยังไม่ค่อยอยากจะแบบไปโลลิเกหลังๆถ้าจะคุยเนี่ยไม่ไปดึงมันมามึงไม่ต้องมา เดี๋ยวหาว่าข้าเกาะกระแสเองก็ยังเป็นแบบนี้เขามีไปถามมันดู หนักนิดเบาหน่อยไปกันมันยังไม่ได้เกิดเรื่องอะไรเลย มันก็เลยไม่รู้จะแบบยังยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยแต่ถ้าลูกหลานเราอะทำผิดทิศผิดทางอะ เราอยู่ไม่ได้ว่าไม่ได้ ติไม่ได้เหรอ เรายังไม่ได้ด่าเลยนะ แล้วสิ่งที่มันไลฟ์มันก็ไม่เคยพูดกับเราเลยว่าแม่หนูไม่ก็เลยเราอะไรไม่รู้พอเราไม่รู้ว่ามันเราเรามารู้ในไลฟ์ปั๊บบอกเดี๋ยวค่อยคุย แต่ที่ป้ามาพูดเนี่ยป้าพูดตั้งแต่ อัดไลฟ์อันแรกตอนบ่ายอะว่าแม่ฉันก็งงเหมือนกันไอ้ห่าแล้วก็ว่ามัน มันบอกมันไม่สบายพวกเอาคลิปมาฟาดหน้ากูตูมเลยกระโดดน้ำเฉย ประมาณนี้นะ ไล่ดูคลิปป้าก่อน ทำไมไม่คุยกันก่อนนั่นน่ะสิทำไมมันไม่คุยกับกับคณะก่อนแล้วมันก็ไปไลฟ์ แล้วมันลาออกในไลฟ์แล้วมันก็ส่งมาลาออก ไอ้คำนี้ต้องถามป้าหรือถามมัน พิมพ์ไปลาป่วยพิมพ์ยาวๆแล้วคะ ก็นั่นไง ไม่สบายใจหรืออะไรก็มาคุยกันสิ มันไม่คุยกับเด็กก็คุยกับผู้ใหญ่ไหม เด็กๆที่เข้ามาไลฟ์เอาสะใจนะ ป้าก็ ฟาดกลับแบบสะใจอ่ะป้าทำเป็นแต่ป้าโตแล้วลูก ป้าโตแล้วป้าไม่ทำแบบนั้น เพราะป้าก็ยังยืนยันว่าป้าไม่ได้เป็นคนที่ไปโกรธไปเกลียดไอ้นุ่นป้าไม่ใช่เป็นผู้ใหญ่ที่ไปรังแกไอ้นุ่นต้องเข้าไปถามไอ้นุ่น ว่าตลอดมาป้าเป็นยังไง เพราะฉะนั้น ที่หนูที่หนู ฟาดกลับ ป้าหรือมากันแน่กันแหน่ป้า เพราะเพียงเพื่อจะปกป้องหรือเข้าข้างไอ้นุ่นหนูผิดไหมหนูไม่ผิดลูก แต่ป้าอยากให้หนูอะรู้ว่าอย่างหนึ่งว่าที่หนูรู้จักไอ้นุ่นอะหนูรู้จักแบบไหน หนูเห็นเขาหนูสงสารเขา ผิดไหมไม่ผิด พอหนูฟังปุ๊บ พอป้ามาพูด หนูก็ยังฝังใจกับความสงสารหรือใดๆก็เอาเหตุผลหรือถ้าคนเรารักกันจริงเออป้าแกพูดอย่างเหตุผลนะเอาแล้วพี่ทำไมพี่ไม่น้องคุยอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันมีหลายๆคนที่คิดแบบเนี้ย ป้าก็ยังมองมันเป็นเด็กกว่าป้าด้วยอารมณ์ด้วยความเสียใจด้วยความน้อยใจนึกออกไหมล่ะ แต่ใดๆเนี่ยจะให้อยากอยากไม่รู้ว่า อะไรที่พูดออกไปเนี่ยเป็นนายตัวเราแล้วมันพูดออกสื่อ ในขณะที่ป้าบอกป้าก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนี่ยป้าก็งง
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็กลายเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาอย่างหนักค่ะหลังจากที่นุ่นดำดงเนี่ยได้ออกมาประกาศลาออกจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าก็กลายเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาในทันทีเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยกระแสดราม่านี้ก็คงยังไม่หยุดนะคะก็ยังมีหลายคนเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงสาวนุ่นดำดงเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวละค่ะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยแม่ครูแตนหนึ่งในผู้ใหญ่ที่ดูแลคณะลิเกศรรามน้ำเพชรเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ด้วยเช่นเดียวกันก็เรียกได้ว่าก็ซัดชาวเน็ตเป็นแถวๆกันเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่แม่ครูแตนเนี่ยได้ออกมาพูดก็หลายคนเนี่ยก็เห็นด้วยกับแม่ครูแตนนั่นเองนะคะอ่ะก็เรียกได้ว่าก็ให้กำลังใจกันต่อไปค่ะสำหรับนุ่นดำดงแล้วก็คณะลิเกศรรามน้ำเพชรนั่นเองค่ะเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายกันด้วยนะคะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ